ครับ วันนี้เราก็มา แวะนะครับ อากาศร้อนๆมาแวะดื่มกาแฟที่ แม่ก๊ะนะครับ บ้านแม่ก๊ะอำเภอ ดอยสะเก็ดนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับผม เส้นทางนี้นะครับ ก็คือเส้นทางนะครับ ไปดอยสะเก็ดนะครับ จาก บ่อสร้างนะครับ บ่อสร้างไปดอยสะเก็ดนะครับ ไปทางนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ เป็นเส้นทางผ่าน พอดีนะครับ ก็จะมา ที่แม่ก๊ะนะครับ แม่ก๊ะคอฟฟี่นะครับวันนี้เปิดพอดีนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้โอ้น่านั่งมากเลย ครับผม ตรงนี้นะครับแม่ก๊ะนะครับ เปิดนะครับ เปิดเวลา 8 โมงนะครับ 8 โมงถึง 5 โมง 5 โมงเย็นนะครับ 5 โมงแลงนะครับเนาะ อู้ภาษากำเมืองละ <laughs> ครับผม ไป เรามาเข้าด้านในดูนะครับ ร้านกาแฟ นะครับ แม่ก๊ะคอฟฟี่นะครับ แม่ก๊ะกาแฟครับไปเข้าไปดู ครับผม น่านั่งมากครับบรรยากาศ สุดยอดนะครับผม ตรงนี้นะครับ ร้านอยู่ตรงนี้นะครับ เมนูสุดยอดครับผม ของ สำหรับกาแฟนะครับ ก็จะเป็นนะครับ มีหลากหลายนะครับผม กาแฟ ตรงนี้นะครับ ราคากันเองนะครับ มีทุกอย่างเลยครับ เอสเปรสโซ่อเมริกาโน่นะครับ เยอะแยะคาปูชิโน่ นะต่างๆครับราคามิตรภาพครับผม ตรงนี้นะครับ แวะมา ดื่มมา ชมมาเที่ยวนะครับ ห้องแอร์เย็นครับผม เป็นร้านนะครับ แล้วก็จะมีพวก ของทานเล่นนะครับของทานเล่นนะครับผม ตรงนี้นะ ครับผม การจัดร้านนะครับจัดร้านก็ จัดได้สวยน่านั่งครับ บรรยากาศ